อัปเดตข่าวดีค่ะ หลังมีเสียงบ่นถึงตากล้องในงาน Coachella บนเวทีคอนเสิร์ตของสาวๆ Blackpink ว่าถ่ายยังไงนะ หลุดโฟกัสแล้วก็โมเมนต์ดีๆตลอด ทำได้ไม่ดีเท่าหนก่อน แบบที่มันควรจะเป็น บางคนค่ะถึงกับบอกว่ากระจ่างเลยนะคะ เมื่อดูดีๆ เหมือนว่าตากล้องจะเป็นคนเกาหลี แล้วก็ The Guardian ค่ะ ถึงกับวิจารณ์แล้วก็ให้การแสดงของสาวๆ Blackpink เหลือแค่สี่ซึ่งจริงๆมันเต็มห้านะคะ แล้วก็เคยมีของ Beyoncé กับ Billie Eilish ค่ะ ที่เคยได้ห้าดาวไปนะ แล้วก็ด้วยเหตุผลนะคะ ที่เขาบอกมาน่าจะเป็นเพราะว่าตากล้องนี่แหละค่ะ เขาบอกว่ากล้องบนเวทีถ่ายทอดขึ้นจอใหญ่มักจะโฟกัสไปที่สมาชิกเพียงหนึ่งหรือสองคน คงเพราะว่ามันเป็นการยากที่จะเห็นทั้งสี่คนพร้อมกัน นี่ตากล้องพยายามจะกดใครหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นที่ทีมตอนที่ตัดต่อขึ้นหน้าจอใหญ่อะนะคะ แต่งานนี้ค่ะ บลิงค์จะไม่ทน มีคนหลังไมค์ไปหาคุณ Kieltutin ด้วยนะคะ โดยบลิงค์ก็บอกว่าเราขอชื่นชมการทำงานของคุณ ทุกอย่างนั้นสมบูรณ์แบบ แต่ที่เรารับชมผ่านการไลฟ์สด เห็นได้เพียงแค่ครึ่งเดียวหรือว่าน้อยกว่า อันเนื่องมาจากการตัดฉากที่ยุ่งเหยิง ไม่ว่าจะเป็นการซูมใกล้หรือว่าไกล มันทำให้พลาดช่วงเวลาดีๆ รวมถึงการออกแบบท่าเต้นใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะ ก็เลยทำให้พลาดไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าโชคดีค่ะที่เรานั้นมีแฟนแคมถ่ายมุมเจ๋งๆกลับมา ฉันหวังว่ารอบหน้านะ เอ่อ ทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณ Kieltutin ค่ะที่เป็นคนออกแบบท่าเต้นในงานนี้นะ เขาก็มีการตอบกลับมาด้วยนะคะ บอกว่าโอ้เชื่อฉันสิ เรากำลังจัดเรียงมันใหม่ ฟังแล้วบลิงก็คงจะโล่งใจขึ้นเยอะเลยนะคะ Blackpink ค่ะจะขึ้นแสดงในงาน Coachella อีกรอบนะคะ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ของเวลาที่อเมริกา ซึ่งมันจะมาตรงกันกับเวลาไทยก็คือเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าตารางงานเขาออกมาแล้วเนี่ยว่าจะเล่นกันช่วงเวลาไหนอาจจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า